เดี๋ยวแกได้รู้ว่าฉันใหญ่คับฟ้าแค่ไหน
เฮ้ย
แกขอโทษฉันเดี๋ยวนี้นะ ถ้าแกไม่อยากตกงานทั้งพี่ทั้งน้อง
ฉันไล่คุณออก มีผลตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป
แกมีสิทธิ์อะไรมาไล่ฉันออก
อุ๊ย ฉันช่วยค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับโอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ แค่นี้เอง เดี๋ยวฉันช่วยยกค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณทำงานอยู่ที่นี่เหรอคะ
อ๋อใช่ครับ แต่ก็ วันนี้วันสุดท้ายแล้วล่ะครับ
อืมเหรอคะ พอดีฉันเพิ่งจะได้งานที่นี่อะค่ะ
อ๋อครับเอ๊ะนี่อย่าบอกนะว่าเป็นน้องสาวพี่พึ่งอ่ะ ผมชื่อดีมนะครับ เห็นพี่พึ่งบอกว่าจะมีน้องสาวจากต่างจังหวัดอะมาเป็นแม่บ้านที่นี่ด้วยกัน
ฉันชื่อฟิล์มนะคะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
แต่ว่า น่าเสียดายนะคะ ฉันเพิ่งจะมาเริ่มงานที่นี่ แต่ว่าคุณก็ไม่ได้ทำที่นี่แล้ว
เออคุณดีมแฟ้มเยอะแยะเลยค่ะ
นิดหน่อยครับ
เออส่วนที่เหลือเดี๋ยวดิฉันยกฟางไปให้นะคะ
ขอบใจนะ
ค่ะ
ผมมาทำงานที่นี่วันสุดท้ายอ่ะ อยากจะมาลาทุกคน ก็ ขอบคุณนะที่เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี
ดิฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณคุณดีมที่เป็นเจ้านายที่แสนดีของทุกคน
ถ้ามีโอกาสอ่ะเราคงได้ร่วมงานเองนะครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนรอบหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ
เออแล้วนี่เจอพี่พึ่งหรือยังครับเนี่ย
ยังไม่ได้เจอใครเลยค่ะ
อ๋อ เอองั้นเดี๋ยวผมพาไปแนะนำพนักงานในบริษัทได้นะครับ
อ๋อ ดีเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไปเลยครับ
นี่คุณ ยังขนของออกไปไม่หมดอีกเหรอคะ
ผมก็พยายามรีบเก็บของอยู่ครับ
วันนี้เนี่ยเป็นวันที่คุณมีโอกาสมาเหยียบที่นี่เป็นวันสุดท้าย อะไรที่เป็นของคุณเนี่ยก็รีบขนออกไปนะคะ เพราะว่าฉันจะรีบเคลียร์ห้องต้อนรับประธานคนใหม่
ครับ
คนอะไรเล่นหุ้นจนหมดตัว นี่อย่าบอกนะว่าพาแฟนบ้านนอกมาช่วยขนของอะ พอหมดตัวก็หมดราศี ไปคว้าผู้หญิงบ้านนอกบ้านนอกเป็นเมีย นี่กลัวเขาไม่รู้เหรอคะว่าตกอับ
ถึงฉันจะบ้านนอกเนี่ย ก็ไม่ได้ไปเดือดร้อน หนักอะไรใครนี่คะ
ฟิล์มก็เป็นน้องสาวพี่พึ่งอะครับ เขาจะมาเป็นแม่บ้านกับพี่พึ่งที่นี่
อุ๊ยแม่บ้าน ท่านประธานที่ไฟต่ำจังเลยนะคะ ไปคว้ายีน้องสาวแม่บ้านมาทำเมีย
นี่ ถ้าคุณไม่รู้จริงเนี่ย คุณอย่าพูดดีกว่า เดี๋ยวคนอื่นเขาจะเสียหาย
โถ ปกป้องเมียบ้านนอก คงไม่มีอะไรเสียหายแล้วมั้ง นอกจากเสียตัว
นี่คุณช่วยมีมารยาทกับคนอื่นด้วยนะคะ
เออ คุณปัดคะ ทำไมถึงพูดอย่างนั้นล่ะคะ
ถึงฉันจะบ้านนอก ฉันก็ไม่มีกิริยาไร้มารยาทแบบคุณนะคะ
หืม นี่แกว่าฉันเหรอ แกดูสารรูปตัวเองด้วยนะ ว่าแกกับฉันอะมันคนละชั้นกัน อย่ามาตีฝีปากฉันนะ
เออ คุณปัดคะ ใจเย็นๆก่อนนะคะ มีอะไรก็ค่อยๆคุยกันนะคะ
นี่ไม่ต้องมาสอนเลยนะ เธอมันก็แค่เลขา ประธานยาจบ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปอ่ะเขาไม่ใช่เจ้านายเธอแล้ว เธอจะไปช่วยเขาทำไม
แต่ว่าที่คุณยืนด่าอยู่ตรงเนี้ยเป็นท่านประธานนะคะ
ประธานก็มารอสิ นี่ ฉันจะบอกอะไรให้นะยีเป็นนอก คุณดีมแฟนของเธออ่ะเขาคุ้มกะลาหัวแกไม่ได้หรอก เพราะเขาจะมีอำนาจที่นี่เป็นวันสุดท้าย ฉันต่างหากล่ะ ที่เธอก้มหัวให้ เพราะว่าฉันเป็นผู้จัดการใหญ่ที่นี่ คุมงานแทนคุณดีมทั้งหมด
ฟิล์ม อย่าไปยุ่งกับเขาเลยเดี๋ยวจะลำบากเปล่าๆ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฟิล์มลำบากมาเยอะ เรื่องแค่เนี้ยจิบจอย เป็นแค่ผู้จัดการจะใหญ่คับฟ้าสักแค่ไหนเชียว
ได้ เดี๋ยวแกได้รู้ว่าฉันใหญ่คับฟ้าแค่ไหน
เฮ้ย
แกขอโทษฉันเดี๋ยวนี้นะ ถ้าแกไม่อยากตกงานทั้งพี่ทั้งน้อง
ผู้จัดการที่นี่มีพฤติกรรมแปลกๆ ชอบยกตนข่มท่าน สมคำล่ำลือ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป บริษัทฉันจะสูงขึ้น เพราะไม่มีพนักงานอย่างคุณ ฉันไล่คุณออก มีผลตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป
หืม แกมีสิทธิ์อะไรมาไล่ฉันออก
คุณฟิล์มเป็นอะไรหรือเปล่าคะ นี่คุณปัด คุณทำอย่างนี้กับท่านประธานได้ยังไงคะ สวัสดีค่ะคุณฟิล์ม
ค่ะคุณหญิง อย่าเพิ่งบอกใครนะคะว่าพิมจะเข้าไปเริ่มงานวันไหน เพราะฟิล์มยังไม่แน่ใจว่าจะพร้อมเมื่อไหร่อะค่ะ
ได้เลยค่ะคุณฟิล์ม เดี๋ยวดิฉันจะเตรียมห้องทำงานให้พร้อมเลยนะคะ ถ้าคุณฟิล์มสะดวกมาบริษัทเมื่อไหร่ก็เข้ามาได้เลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ยินดีค่ะว่าที่ท่านประธานเลขาคนนี้จะดูแลคุณฟิล์มให้เต็มที่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วทำไมคุณฟิล์มถึงแต่งตัวแบบนี้ล่ะคะ
ฉันแค่อยากรู้ว่าคุณดีมเขาน่ารักแบบที่พ่อฉันพูดไหมน่ะ เพราะว่าพ่อบอกว่าอยากให้ได้ร่วมงานกันนะคะ
เออ คุณเป็นประธานเหรอคะ ฉันขอโทษค่ะ ฉันไม่รู้ว่าคุณฟิล์มเป็นประธานนะคะ ฉันขอโทษจริงๆนะคะ
ดิฉันเตือนคุณแล้วนะคะคุณปัดว่าคนที่คุณด่าเมื่อสักครู่เป็นท่านประธาน
แล้วไม่ใช่คุณโบ๊ทเหรอครับที่จะมาเป็นท่านประธาน
คุณโบ๊ทเขาเป็นพ่อฟิล์มเองแหละค่ะ เขาเลยเทคโอเวอร์บริษัทคุณดีมให้ฟิล์มดูแล คุณดีมจะรังเกียจไหมคะ ถ้าฟิล์มจะเชิญคุณให้มาเป็นผู้จัดการใหญ่ที่นี่แทนผู้จัดการคนเก่าอะค่ะ
จริงเหรอครับ ถ้าคุณฟิล์มให้โอกาส ผมก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
เดี๋ยวก่อนสิคะท่าน ผู้จัดการที่เนี่ยต้องเป็นฉันคนเดียวนะคะ เพราะฉันเก่งที่สุดแล้วก็ทำงานให้ดีที่สุดค่ะ
แล้วก็เป็นผู้จัดการที่นิสัยเลวที่สุด เท่าที่ฉันเคยเห็นมา
เชิญค่ะคุณฟิล์มไปห้องทำงานดีกว่าดิฉันจัดห้องทำงานให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณฟิล์มคะ ฉันขอโทษค่ะ ฉันไม่อยากตกงานนะคะ ฉันมีภาระต้องใช้จ่ายเยอะนะคะ คุณฟิล์ม ขอร้องนะคะ
มอง หนึ่ง สอง
เดี๋ยวนึง
โอเคหนึ่งร้อนดีกว่าฝน สอง สาม ด้วยกัน ต้องรอส่งด้วยนะ เชิญครับ
นี่คุณ
คุณช้า
คุณช้า
ถึงฉันจะบ้านนอก ถูกแล้วนี่หว่า
ถูกแล้ว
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 นี่คุณช่วยมีมารยาทแบบ
ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปอ่ะเขาก็ไม่ใช่เจ้านายแบบ
5 4 1